วันนี้เรามาทำทองม้วนสดกันนะคะ เป็นอะไรที่กุ้งชอบกินมากเจอที่ไหนต้องซื้อนะคะ เราจะได้เนื้อที่แบบว่านุ่มหนึบนะคะ ได้สูตรมาจากครัวคุณต๋อยอีกแล้วนะคะ ที่เขาขายจริงๆ แล้วเขาก็มาแบ่งปันสูตรกัน แล้วนี่กุ้งก็เอามาทอนให้มันเหลือเล็กที่สุดเลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย ใช้แป้งมันนะคะ หนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมหรือ หนึ่งขีดนะคะ แป้งข้าวเจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งช้อนโต๊ะ คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ แล้วเราจะตามด้วยน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอกสีนะคะ ห้าสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ คนทุกสิ่งอย่างตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันนะจ๊ะ แล้วเราจะตามด้วยเนยสดชนิดเค็มนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กุ้งใช้เนยสดชนิดเค็ม หนึ่งช้อนโต๊ะนะตัวเอง คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ อีก สี่สิบ กรัมนะคะ ทีนี้เราจะใช้มือคนนวดคนแบบว่าคนให้มันเข้ากันเลยนะ ก็ค่อยๆบี้ทุกสิ่งอย่างให้มันเข้ากันนะคะ ให้มัน แล้วก็ไข่ไก่เอาไปตีก่อนนะ ผสมเข้าไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เพราะว่าเราทอนสูตรมานะคะ เอาไปตีก่อนแล้วก็ค่อยใส่ไปแบบนี้นะ คนเลคนเลให้เข้ากันทุกสิ่งอย่างเลย แล้วเราจะตามด้วยกะทินะคะ กะทิ หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่งขีดนะตัวเองคนทุกสิ่งอย่างให้หมดผงแป้งเลยนะคะ แล้วเราจะเอาไปกรองสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อแบบให้ทุกสิ่งอย่างมันเนื้อเนียนนะคะ แล้วทีนี้เราจะใส่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เนื้อมะพร้าวน้ำหอมวันนี้ได้จากมะพร้าวหนึ่งลูกนะตัวเอง แล้วก็คนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เราก็จะตามด้วยงาดำนะคะ แต่วันนี้ของกุ้งไม่มีงาดำนะคะ กุ้งก็ใช้เป็นงาม้อนนะคะ มางาขี้ม้อนนะ เป็นงาทางเหนือ เป็นงาพื้นเมืองของทางเหนือนะคะ มันทำให้ขนมเรากรุบกรอบมากเลย เพิ่ม texture ไปอีกได้อีกอีกแบบนึงนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีใส่งาดำไปเลยตัวเองเราก็จะใส่สีผสมอาหารไปนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามสดใส อันนี้คือเป็นเบสของทองม้วนสดนะ เพื่อนต้องการผสมพวกมันม่วง ฟักทอง หรือแครอท ผสมมันจะได้สีธรรมชาติก็ผสมเข้าไปได้เลยนะ แล้วพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะเตง พอเราพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็มาเจียมจี่กันเลย วันนี้เราไม่มีกุ้งไม่มีพิมพ์ทองม้วนนะตัวเองเราก็ใช้กระทะจี่ธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ ก็ทาน้ำมันพืชเล็กน้อยไฟอ่อนมากๆเลยนะตัวเองแล้วก็กลับให้เขาสุกทั้งสองด้าน กุ้งจะใช้ฝาปิดไปด้วยนะคะ กุ้งจะจับเวลาประมาณข้างละหนึ่งนาทีนะ กลับให้สุกทั้งสองด้านแล้วเราก็ม้วนแบบนี้ตามธรรมชาติเลยนะคะ ก็ทำไปจนหมดนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยกระทะของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีพิมพ์ทองม้วนก็ได้นะ อันนี้เนี่ยรสชาติของเขาหวานกำลังพอดีนะคะ อร่อยหนึบหวานมาก ถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า